สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรออน เดี๋ยวขาดอะไรไปไหมอ่ะ
เจน
อุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต่อพูดเปิดรายการไม่รอเลยอ่ะ
ก็นึกว่าวันนี้เป็นภารกิจของพี่ต่อต้องมาทำรายการคนเดียวไง
ไม่ได้ไม่ได้พี่แจนสะดวกพี่แจนมาด้วยได้นะคะเอางี้ดีกว่าสวัสดีคุณผู้ชมดีกว่าค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรออนทัว
เกษตรออนทัวร์
ร์นะคะรายการที่จะพาคุณผู้ชมค่ะมาสนุกท่องเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรค่ะ
ครับผม
วันนี้มีพี่ต่อมาด้วย วันนี้เราจะมาทำอะไรคะพี่ต่อ
วันนี้ สถานการณ์ไม่ปกติแบบนี้ครับผู้ชมทางบ้านหรือแฟนคลับพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเราก็อยากจะเห็นพวกเราพามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรแต่ว่าวันนี้ที่เราจะพามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเราจะพาไปทำลงมือทำกิจกรรมบางอย่างหนึ่งกิจกรรม
ค่ะ อ๋อ งั้นเราใบ้ให้คุณผู้ชมก่อนดีกว่านี่เลยเรามีตัวนี้
นี่ อย่างนี้เลย
อันนี้คือกล่องพลาสติกที่แบบเราใช้แล้วนะคะก็ล้างเก็บไว้แต่ที่บ้านเยอะมาก
ใช่ครับ
ไม่รู้จะไปทำอะไร วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารวมเคล็ดลับว่ากล่องพลาสติกตัวนี้เราสามารถเอาไปสร้างคลังอาหารอย่างไรให้กับตัวเองบ้างนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วไปกันเลยไหมคะ
ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลย เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้รู้แล้วนะครับว่ากล่องพลาสติกแบบนี้นะครับเราจะสามารถเอามาทำเป็นอุปกรณ์ในการสร้างคลังอาหารที่ปลอดภัยในช่วงโควิดแบบนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ผู้รู้ค่ะจะมาบอกเคล็ดลับกับเรา เราอยู่กับพี่เจมส์นะคะ เจ้าที่พัฒนานวัตกรรมเกษตร สวัสดีค่ะพี่เจมส์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอยากจะให้พี่เจมส์มาสอนหน่อยที่บ้านกล่องพลาสติกแบบนี้เยอะมาก ทำยังไงเราจะเพิ่มมูลค่าให้เขาเราจะสร้างคลังอาหารดีๆจากกล่องพลาสติกนี้ทำไงดีคะ
โอ้สบายมากครับแล้วก็เอามาปลูกผักนะครับง่ายจะตายนะฮะ
ค่ะ แล้วทีนี้มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่เจมส์
แน่นอนหนึ่งเรามีตัวกล่องซึ่งเป็นภาชนะแล้วซึ่งอาจจะใช้เป็นตัวกล่องพลาสติกหรือกล่องโฟมไม่ได้แล้วแต่
ค่ะ
ครับผม
เรานะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็จะมีวัสดุเพาะนะครับก็จะประกอบไปด้วยแกลบดำแล้วก็ขุยมะพร้าวที่ร่อนแล้วอัตราส่วนเท่ากันนะครับ
แกบดำ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นเมล็ดผักนะครับอย่างที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นใช่อันนี้ก็จะเป็น
ครับเมล็ดพันธุ์ผักอะไรก็ได้
ผักบุ้งนะครับ
เม็ดผักบุ้ง
โอเค
โอเคอ่ะมาทำเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ทำเลยก็ได้
เรา
ทำไง
ครับ
อยากกินแล้วครับเราต้องรีบทำนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาง่ายๆครับวัสดุเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ
ดีคะ พี่ต่อทำได้เลยพี่ต่อก็ได้มาหนึ่งกล่องอัน
อ๋อเอาดินใส่งั้นเดี๋ยวพี่ต่อทำตามไปเลย
ใส่เข้าไป
นี้ต้องกดด้วยไหมคะ
ใส่ไปกดนะครับกดให้มันเป็นเขาเรียกกดให้มันเป็นแผ่นวางกับพื้นก็ได้นะครับจะได้กดง่ายนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แจนขอรอโรยนะคะ
นี่ครับ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่เพื่อความง่ายนะครับ
อ๋อใช้ฝากดก็ได้นะคะฝาที่เป็นพลาสติกจะได้เรียบ่เสมอกันนะคะ
ครับเรา ใช ใช่ครับ
โอเคค่ะคุณกดเรียบร้อยแล้วเรียบเสมอกันแบบนี้แล้วทำไงต่อคะพี่เจมส์
โรยเมล็ดเลยครับ
ได้ค่ะ
โรยเมล็ด อาจจะ
โรยเยอะไหมคะ
โรยให้ทั่วเลยครับโรยให้ ทั่วทั่วเกลี่ยไปทั่วๆกันนะครับ
เมล็ดตัวนี้เราใช้เมล็ดส่วนใหญ่จะเป็นเมล็ดประเภทไหนคะพี่เจมส์
ก็มันมีอยู่หลายแบบครับเราจะใช้เป็นทานตะวันก็ได้ครับจะใช้เป็นผักบุ้งหรือเมล็ดผักอื่นๆพวก กวางตุ้งพวกคะน้าก็ได้นะครับแต่ไอ้พวกนี้เราจะปลูกไม่นานนะครับเราก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ7วันนะครับบางอย่างก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก10กว่าวันไม่ถึง14วันแล้วก็จะได้รับประทานแล้วนะครับ
อ๋อรับประทานเป็นต้นอ่อนนั่นเองนะ
อืม
ใช่ครับ
คะ ซึ่งวิธีนี้ที่เราทานต้นอ่อนมันมีข้อดียังไงคะ
ข้อดีก็คือต้นอ่อนเราคิดเหมือนเป็นเด็กน้อยครับเขาก็จะมีพวกสารอาหารมีเขาเรียกมีการเรียนรู้ไวพวกสารอาหารพวกนี้มันก็จะยังอยู่ครบเอนไซม์ต่างๆที่มันมีประโยชน์กับร่างกายมนุษย์ครับมันก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีอยู่เยอะ
อื
ถ้าเรารับประทาน
ม
ในวัยนี้ของเขาเนี่ยเราก็จะได้รับสารอาหารอย่างนั้นได้เต็มที่นะครับใช่
อย่างเต็มที่เพราะเขาใช้ในการเจริญเติบโตของเขาในช่วงแรกๆเนาะพี่ต่อเนาะ
ใช่ครับพอได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อครับพี่เจมส์
ใช่ครับ แน่นอนครับเมื่อเราปลูกผักเราต้องทำไงครับ
มันแห้งอยู่
รดน้ำ
มันแห้งใช่ไหมเราก็ต้องรดน้ำนะค่รับ
อ๋อน้ำใส่นี
ผัก
ลดไปเลยใช่ไหมครับ
รดเลยคะ
รดไปเลยครับเอา
รดเลยพี่ต่อรดให้พี่แจงอ่ะ
ให้เปียกครับ แต่อย่าไปรดขาพี่แจนนะครับเดี๋ยวพี่แจนไม่มีกางเกงกลับบ้าน
ต้องให้เปียกเลยใช่ไหมคะอันนี้วันแรกเรารดให้เปียกเลย
โอเค
แล้ววันถัดไปล่ะคะพี่เจมส์เราต้องทำไง
พอเรารดน้ำเสร็จนะครับเราอาจจะโรยกบๆไปนิดนึงป้าวนะครับ
อ๋อค่ะ
พอเราไม่เน้นความสวยงามครับเราเน้นความกินได้นะครับ
อืม
พอเสร็จแล้วนะครับเรามีฝาใช่ไหมเราปิดฝาไว้เลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อก็ฝาปิดไปเลยนะครับคุณผู้ชม
ถ้าฝาที่มันไม่มีรูก็อาจจะแง้มๆไม่สักนิดหนึ่งให้มันเข้าให้ลมมันเข้าได้ก็ได้นะ
อ๋อแต่อันนี้มันมีรูอยู่แล้วมีช่องอยู่แล้วก็ถือว่าง่ายๆอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่นะครับ เสร็จแล้วครับก็คือวันนี้คือนับวันที่1นะครับ
ค่ะ
ครับ
เราค่อยมาเปิดดูวันที่3นะครับเปิด
วันที่ 3
เพื่อจะรดน้ำในตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายนะครับตอน
อ๋อ
ค่ะ
เย็นก็ได้นะครับแต่คือถ้าสมมติวันที่3เนี่ยเราก็จะ รดน้ำเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมอาจจะ
ครับ
ค่ะ
ครอบไว้นะครับหรือว่าถ้าสมมติต้นมันโตแล้วก็อาจจะไม่ต้องปิดก็ได้ซึ่งพวกนี้ไม่ต้องใช้แสงเยอะวางไว้ในตามพื้นที่ล้างบ้านอะไรงี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ครับ
อืม ครับในห้องครัว
อากาศ
แบบที่มีแสงแดดพาดผ่านหรือส่องผ่านถึงเท่านั้นก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับสบายมาก
ถามเคล็ดลับนิดนึงค่ะพี่เจมส์ทำไมเราต้องปิดฝาไว้ด้วยอะคะ
อ่า
หนึ่งก็คือตัวฝาตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบังคับให้ต้นเนี่ยมันโตเสมอกันนะครับและอย่างคือเวลามันดันเนี่ยเนื่องจาก
ค่ะ ค่ะ
มันไปยาวไม่ได้มันก็จะออกแนวข้างมันก็จะทำให้ต้นอวบ
อ๋อ
อ๋อต้น
นั่นเองนะครับ
ต้นอวบน่าทานนั่นเองนะคะ
อวบ
ใช่
อันนี้ก็เรียบร้อย
นี่คือหนึ่งเคล็ดลับนั่นเองค่ะ
ง่ายมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในช่วงโควิดแบบนี้นะครับเป็นการใช้วัสดุรอบตัวไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟมกล่องพลาสติกกล่องข้าวที่เราสั่งมากับ
ค่ะ ค่ะ
เดลิเวอรี่ต่างๆเราก็สามารถเอามา ทำเป็นคลังอาหารง่ายๆแบบนี้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยง่ายๆมากๆเลยนั่นเองครับ
ค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งองค์ความรู้นะคะจากพิพิธภัณฑ์การเกษตรที่เรานำมาฝากในรายการเกษตรออนทัวร์ของเราท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะรู้เคล็ดลับนะคะเรื่องราวของการเกษตรหรือว่าในสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะคะในโซนไหนของพิพิธภัณฑ์การเกษตรอย่าลืมติดตามค่ะรายการเกษตรออนทัวร์ของเราทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่2และ3นะคะของเดือนนั่นเองวันนี้เราทั้ง3คนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ